จุคุคือบ้าก็
ไอจำแคน ดู
นะครับผมก็อันนี้ลูกชิ้นอะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลูกชิ้น
ว่า แต่ พี่ชายกันนี่มั้งให้จุดเออโคไม่น่ารัก
นั่งใกล้กันดีกว่านะ
ถ้าถ้าพี่รังเกียจผมพี่อยู่ข้างล่างกินก็ได้
เออ น่ากิน
สู้เออสู้ ละจีจีน่ะมันสู้อยู่แล้ว
เออมาขึ้นมาขึ้น
อืม
เอาหลายละ
บะบะเรา ตัวคุกละคุกโลน่ะหมอ
สวัสดีครับผมก็สวัสดีในช่วงเย็นนะฮะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เข้าป่าแต่อย่างใดนะครับอยู่ที่บ้านกระต๊อบของพี่ชานะเราเนี่ยกำลังจะมากินหมูกระทะ
ก็กิอ่าวิดบูแล้ว นะเขาลูกบู
ว่าบ้าจูลี่เนี่ย
กันนะครับผมนี่เลยก็เป็นสมาชิกของครอบครัวพี่ชาซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม
อาเกลี
ก็จะมี
นะเขาเนาะ
พี่สาวของพี่ชานะครับผมแล้วก็ลูกสาวของพี่ชา ดูด้วยเจ้าเตี้ยน้อยนะครับผมส่วนอีกคนหนึ่งไปเล่นบอลใช่ไหม
สวัสดีครับหมอ
ใช
ครับ
อื่ม
ได้บอทุกวัน
สวัสดีหมอปลา
เตะบอลทุกวันเลยนะครับผม
สวัสดีครับก็หมอ
อืม
Hay nó có bố theo cái
นะครับก็หมอ
สวัสดีครับ
อย่าดังสิเบามากเลยโอ้โห
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> อยากกินหมูกระทะใช่ไหม
แนะนำตัวหน่อยสิ
ใช่ครับ
อยากกินนานยัง
ได้อยากกินน้ำแล้วมา
อ่าอยากกินอีกไหมถ้ากินรอบนี้เสร็จ
อยากกินอีกตัว
อยากกินอีกเปล่า
กินนี่
อยากกินเนาะเดือนหน้ากินอีกทีหนึ่งเปล่า
ได้จานเลี้ยงอีก
เออ
โอ้คนที่เท่าไหร่ที่เขาไปเอ้เลย
ได้ลูกจานเลี้ยงอีกเนี่ย
นี่เลยก็ตอนนี้กำลังต้มน้ำซุปนะครับผม ซึ่งจะเป็นซุปของหมูกระทะนะครับผมเรามากินท่ามกลางบรรยากาศที่ติดชายป่านะครับซึ่งมองไปข้างล่างนู้นนะก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผมมองไปสุดหูสุดลูกตาก็จะเห็นภูเขาสลับซับซ้อนกันไปนะฮะนะ ก็ฝนเนี่ยเพิ่งจะตกเสร็จนะแต่บรรยากาศไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่มันอบอ้าวนะครับ อบอ้าวมากๆเลย
เขา
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็จะเตรียม
เลือแบบ
วัตถุดิบนะครับผม
แบบแบบนี้
รวมทั้งพืชแล้วก็ผักต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมากินหมูกระทะกันตรงนี้
ฮัลโหลเราอะไรเลย มามาบอกชินกันกงงอ
ชุดิ
อืม
เล่นเล่นนี่ดาลูกเหรอ
มันชอบพูดอ้อรู้ดิ
这个古包把那么别咋给，สอง คือบ้าก็
ไอ้จำแค่น ดู
ปุ้นแล้วก็ผักคะน้าก็วุ้นเส้นนะครับผมแล้วก็อันนี้ลูกชิ้นอะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกชิ้น นะที่ส่งข้าวหมูกระทะให้ผมและพี่เตี้ยแล้วก็น้องแฉนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ลูกชายคนหนึ่งนี่ก็
เบอร์ทองมีแค่พี่เตี้ยเราบอก
แต่แต่บอลหลายอย่างละเนอะ
พี่เกดได้อันนั้นเราชื่อว่าน่ะนาตีพอละ
และในตอนนี้นะครับเราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเห็ดแล้วก็ผักบุ้งผักต่างๆฮะ
น้ำซุปเดือดละ น้ำซุปเดือด
แล้วก็วุ้นเส้นนะครับผมเนาะเนื้อก็อยู่ด้านนุ่นเลยแข็งเกินนะฮะก็ให้ ลูกของพี่ชาเนี่ยแช่ไว้นะครับผม ส่วนน้ำซุปนี่ยังไม่เดือดเลย
เดือดละ
อ่าเดือดละก็เดี๋ยวรอไฟจากเตาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เนื้อจากตรงนั้นละลายเราก็จะมาทานหมูกระทะกันใช่ไหมพี่ชา
เวอร์
ครับผม
อืม ก็ เจ้าตัวเล็กบอกว่าเริ่มหิวกันละนะ ตื่นเต้น
ตัวเล็กนี่หิวตลอดแหละ
อ้าวนานๆจะได้กินทีอ่ะ
เนี่ย ฮะ
ใช่ไหม
เขาบอกว่าปีใหม่แล้วเราได้กินหมูกระทะเขาบอก
อืม ปีใหม่แล้วได้กินหมูกระทะแล้ว
พี่เตี้ยมาช่วยบอก
ก็ ต้องขอขอบคุณพี่โจมากๆเลยนะครับหรือพี่โจผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งหมูกระทะชุดนี้เนี่ยก็เป็นพี่โจที่ส่งมาให้กินนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยนานๆจะได้กินทีใช่ไหมพี่ชา
ครับ
อืม โอเคเดี๋ยวรออะไรพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมากินกันนะ นี่
หรือว่าฉันนี่นะรู้ดีก็เอากูว่า
เออมากินมากินมา เอากับหลานแล้วพี่
บะบะเรา คุกละคุกเลยนะหมอเราออกคุกแล้วนี่จะแบบน้ำมีดาวคุกไปก็ไม่ได้ชู
พี่ชากินแล้วนี่มั้ยให้จุดแล้วเออโคกตะกะดับปลอ เดี๋ยวผมเลี้ยงไง
มากินมากินเอากุญแจ กินกินนี่มากินไอ้เจ้าละคนเนี่ยตื่นมาเยอะๆออกคุก
กี่คนอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนห้าขวด
ไอ้จี้จำหมดนะคะไอ้จี้หมด
อืมตะกี้ ลา
ดู
อะไรจับคุยเหรอกะเนาะ
แล้วแต่พี่เลย
นะนั่งใกล้กันดีกว่าเนาะ
ถ้าถ้าพี่รังเกียจผมพี่อยู่ข้างล่างกินก็ได้
เออ น่ากินใกล้กับลูกเศร้าดีกว่า
ผมก็ลูกชายด้วย
อืม ลูกชายคนที่
ดอกแบบละดอกทงยาหมอ
คนที่ห้า เออดอกยัง จะกินได้อย่าง
อืม
ดอกในชาบะค่ะนั่นก็ค่ะ
เออหิวต้องนานแล้วนะพี่เตี้ย
อ่า
ราคาคุยแล้วนี่ย ในแค่ดู
ในจึ๊กเหรอเพื่อน
เรา
เดี๋ยวจุละมือ
ไฟไม่พอหรือเปล่าเออจ้ะ
ในในลึกเออในแต่น่ะที
ดอกช่วยกันเลยได้อีก
ดับเบิลเนี่ยได้ผสมน้ำ
你们都有
นี่หรอ
เออมันยังมาบ้านด้วยบุรี
ใช่เหรอดูดิ
ไม่ได้แบบมาบ้านตาวีคนเนี่ยไปดู มันใช่เราทำทำอะไร เพราะว่าเขามาวัน
จะน้ำจิ้มอ่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้มัน
ดในชาบะค่ะนั่นก็ค่ะ
เออหิวต้องนานแล้วนะพี่เตี้ย
อ่า
ราคาคุยดันนี่อยู่ ในแค่ดู
ในจึ๊กเหรอเพื่อน
ได้จุล
ใน
ไฟมัน
มือ
ในลึกเออในแต่น่ะ
พอหรือเปล่าไอ้จ้า
ดช่วยกันเลยได้อีก
ดับเบิลเนี่ยได้ผสมน้ำมัน
มีไม่ต้องเยอะ
ไม่หรอ
เออมีมาเบิร์เลยบุรี
ใช่เหรอดูสิ
ไม่แบบมาเบิร์ตาวีคนอยากไปดู ไม่ใช่ราคามันเท่าไหร่ เพราะว่าเขามาวัน
จะน้ำจิ้มอ่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้มันทำมาแล้ว
ดันที่เนี่ยเคยรับรู้ดอกพนม
จะกินลูกชิ้นเนี่ย
เออลูกนั้นนะสุกแต่ลูกหนึ่งอะผมเพิ่งใส่เมื่อกี้นี่
เนาะ
ไม่เป็นไรสู้เออสู้
อืม
ละจีจีน่ะมันสู้อยู่แล้ว
จริงๆเนื้อเนี่ยก็ต้มได้นะเนี่ย
อืม
ต้มกินได้
อันนี้ที่ตัวเราอำนะอะไร
อืม
อร่อย
กินเยอะๆพี่ได้จะได้โตไวนะ
อืม
แล้วจะได้เที่ยวกับไอ้เที่ยวบ้านกับพ่อ
พุทธอ้อหมูกระทะเมตุเมตะท่าน้ำจิ้มเหรอ
อืม
ไปเลยไปที่ได้ดีมาเลยสูงสุด แล้วนอกบ้านเลยกัน
อืม
อืมเนี่ยก็คือก็ก็คือก็คือข้าว
ที่มันสู้ๆเหรอ ฮะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวดูข้าว
มึงดูเหรอ
มึงมึงอ่ะ
น่ะดูดูข้าว
อืมอย่าเป็นเหตุข้อไม่สดดาวอ่าน
นี่ก็ตาเขาที่เปล่า
เดี๋ยวไปทอดเลยมั้ง
อ๋อ
จากที่ว่าจากแก่ว่า ตัวใหญ่เลย
ที่ตู้บุกอ่ะ
มัน
เตซุง
สู้ใช่ไหม
จะไม่เอาลูกชิ้นเหรอ
เออกินก่อนเลยพี่ผมไม่รีบ และในตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วนะครับเราก็มากินหมูกระทะกันได้สักพักแล้วนะครับผม ก็ต่างคนต่างก็สู้ชีวิตนะครับไม่ยอมแพ้ใครเลยนะ
อืม
พี่ชาก็ได้พักไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผม
พาเทนนาเล่าตัวเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ย
อืม ส่วน น้องสาวของพี่ชาเนี่ยยังไม่พักเลยนะแล้วก็
พี่เดียหนึ่งไปแล้ว
ลูกอ่าพี่เตี้ยหนีไปแล้วอิ่มแล้วหนีแล้วแต่แต่ลูกสาวแล้วก็ลูกชายคนนี้นะ
ยังไม่มา
ก็ยังไม่หนี ยังสู้ชีวิตอยู่นะ
ลูกชายคนที่สองยังไม่มาเลย
นี่แหละ อืมลูกชายไปเล่นบอลอีกคนหนึ่งนะ
เตะบอล เดี๋ยวถ้ามา
นี่แหละ
กำกำมาก็กินเอง
อือหือ นานๆจะได้กินทีก็พอได้อยู่นะพี่เนาะ
อร่อยมาก
อืม
ไม่ใช่พอได้อย่างเดียวอร่อยสุดๆเลย
ต้อง อืมต้องขอบคุณใครนะ
แม่แม่
แม่โจ้
ครับ
อืม ก็ต้องขอขอบคุณแม่โจ้มากเลยนะครับที่สนับสนุนให้เรากินหมูกระทะ
อืม มาพิจารณาดู
อืม
ได้
อืม
เขากินหมูกระทะเขากินหมูกระทะแต่
อร่อย ขอบคุณมากๆจะ
ไม่พูดไม่จาเลยจ้า
พี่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 คนไหนก็ไม่รู้
อ่า
<laughs> ที่ส่ง หมูข้าวหมูกระทะให้เราน่ะ
อืม อืมฮึ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ทำไมลูกสาวหน้าตาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ล่ะพี่
<laughs>
เออลูกสาวเขาโตพอเยอะ
อ๋อ <laughs> เพราะอะไรคน
แต่พอหลายคน
อ๋อโอเค
ก็ได้ทันใจ
ไปเด็กคนไหนวะ
ต้องทำใจนะ
อืมอืม อันนี้บะ
แต่ให้ลูกสาวซิ พี่ชานี่แย่งลูกสาวกินลูกชายกิน
เออ
แย่งพี่สาวกินตลอดเลย
ใช่ไหมพี่ดา ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ตักให้เตี้ยเลยดูดิ
พี่ดาอยู่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทานหมูกระทะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อร่อยมากๆนะ
ซึ่งคุณแม่ดาเนี่ยก็ได้
เก็บ
ย่างเอาไว้นะครับผมเพื่อที่จะให้กับลูกชายคนหนึ่งนะที่ไปเล่นบอลนะฮะเขาเนี่ยติดบอลนะครับผมออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมจะได้ร่างกายสดใสนะครับผมแล้วก็แข็งแรงเหมือนคุณพ่อคุณพ่อนี่ทำงานไม่เคยพักไม่เคยหย่อนเลยนะ
ใช่ เออ
อืม โอเคก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นเพียงการมากินหมูกระทะที่บ้านกระต๊อบของพี่ชานะครับก็กินตั้งแต่ยังมีแสงสว่างตอนนี้ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยใจจริงอีกครั้งหนึ่งนะ
เราไปดูอีกชอบเรา
โอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะแยกย้ายกันกลับกลับบ้านกลับช่องนะครับผมกลับไปพักผ่อนนะฮะ
อ๋อมีตัวก็ดีพูดมาไง
ก็ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับทุกๆ
มันเนอร์พับอยู่
ฮะ
คลิปนะครับผมสิ่งสำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ
มันเนอร์พับอยู่
มีบางการแล้วพันละเตะคู่มุม
อ่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
ดอกเป็นมาละบอลที่บาลี อ๋ออ๋อเราวิเราช่วยๆกันเนี่ยหรอเราชอบมีเนี่ยดื้อเลย เราขอชอบ